ดีจ้ะ วันนี้ทรายอยากจะมาบอกเราว่าทรายใช้ application อะไรบ้างในการทำพวกเกี่ยวเรื่องของ YouTube นะคะ นอกจากเป็นพวกของกล้องคาเมล่าหรือว่าวิดีโอทั้งหลายแหละที่ถ่ายปกติผ่านมือถือนะ บอกเลยว่าผ่านมือถือทรายก็จะใช้เจ้าแอปกลุ่มเหล่านี้ค่ะในการตัดต่อแล้วก็อัพเข้าสู่ YouTube Studio นะคะ ใช้แค่ สาม แอปเท่านั้นเองนะคะ แอปที่ขาดไม่ได้คือ KineMaster นะคะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยยิ่งตอนนี้นะคะ จากราคาที่เป็นแบบว่ารายปีเนี่ยเป็นพันกว่าตอนนี้เหลือแค่หกร้อยเองใช้ดีมากทำได้หลากหลายเลยนะคะ ขึ้นกับไอเดียของเรา อันที่สองทรายก็จะใช้ PicsArt ค่ะ PicsArt เนี่ยจะใช้ในเรื่องของการ ตกแต่งหน้าปกของ YouTube นะคะ อย่างเช่นในภาพตัวอย่างนี้เลยนะคะ ส่วน Foody ค่ะ ก็จะเป็นตัวที่ปรับแสงนะคะ คือทรายเล่นแสงของเจ้าตัวนี้อาจจะไม่ค่อย ทำได้ดีนะ ก็เลยใช้ Foody เนี่ยเป็นตัวค่อยช่วยตกแต่งฟิลเตอร์ตัวแสงนะคะของภาพต่างๆ ให้มันดูสวยงามนะคะ แล้วหลังจากนั้นคืออยากจะแต่งยังไง อยากจะปรับยังไงทรายก็จะใช้ตัวสุดท้ายคืออ่า YouTube Studio ใช้สำหรับในเรื่องของการ พวกการอัปโหลด การเปลี่ยนปกหน้าจออะไรเงี้ยค่ะ ก็จะใช้เพียงเท่านี้เลย อันนี้ก็อยากจะมาแชร์เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ